ที่ว่าไม่ใช่เราไม่ใช่เรามันเป็นอะไร มันเป็นตัวทุกข์ นะ พอเห็นแจ้งว่าจิตเป็นตัวทุกข์ จิตก็ปล่อยวางจิตได้การมองเห็นจิตเป็นตัวทุกข์นั้นมองได้สามนัยยะสามแบบ มันทุกข์เพราะมันไม่เที่ยงเกิดแล้วดับจิตทุกชนิดเกิดแล้วดับ อย่าไปคิดว่าจิตเป็นอมตะนะ จิตทุกชนิดเกิดแล้วดับ เนี่ยมันไม่เที่ยง จิตทุกชนิดที่เกิดขึ้นมานั้นถูกบีบคั้นให้ดับไปเรียกว่าทุกขตาทุกขังนะ จิต ทุกชนิดนะ จะเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วดับไปเป็นไปตามเหตุปัจจัยไม่ใช่ตามที่เราสั่งนะนั่นเป็นอนัตตาเป็นอนัตตา เห็นมุมใดมุมหนึ่ง จิตก็ปล่อยวางจิตได้ ตรงที่เห็นจิต มันเป็นอนิจจังนะ แล้วบรรลุ พระอรหันต์ขึ้นมาเรียกว่า อนิมิตตวิโมกข์ ไม่มีเครื่องหมายเพราะทุกอย่างเกิดแล้วดับ ถ้าเห็นว่าจิตเป็นทุกข์แล้วปล่อยวางจิตได้เป็นอัปปนิหิตตวิโมกข์นะ ถ้าเห็นจิตเป็นอนัตตาแล้วปล่อยวางได้เรียกว่าสุญญตาวิโมกข์ ปล่อยแล้วก็เหมือนกันหมด ลีลาอาการ นะมุมมองที่รู้เข้าใจนะ จนกระทั่งเห็นว่าตัวจิตเป็นตัวทุกข์นะ บางท่านเห็นว่าทุกข์เพราะไม่เที่ยงบางท่านเห็นทุกข์ เห็นว่าจิตเป็นทุกข์เพราะมันถูกบีบคั้น นะ บางท่านเห็นว่ามันเป็นทุกข์เพราะว่าเป็นอนัตตาบังคับไม่ได้ ก็ปล่อยวางนะเหมือนเหมือนกันวางแล้วก็เหมือนกันนะ เข้าสู่สภาวะอันเดียวกัน ตรงที่จิตเห็นจิตเป็นทุกข์นะทุกขตานะ ตัวเนี้ยถ้าเราไม่ทรงฌาน เราไม่เห็นหรอก เพราะจิตอย่างพวกเรานะวอกแวกวอกแวก แล้วจิตมันเกิดดับรวดเร็วมาก มันเกิดขึ้นมานะเราไม่เห็นว่ามันถูกบีบคั้นให้แตกสลายลงไป แต่ถ้าจิตทรงฌานนะ จิตก็เกิดถี่ยิบเหมือนกับจิตปกตินี่แหละ แต่มันเกิดในลักษณะซ้ำๆกัน อย่างจิต ในปฐมฌาน มี วิตกวิจารมีปีติมีความสุขมีความเป็นหนึ่ง แล้วพอดวงนี้ดับไปดวงใหม่เกิดขึ้นมาก็เป็นลักษณะเดิมอีก นะ ดวงถัดๆไปก็เกิดมาในลักษณะเดิมนี่แหละ งั้นเวลาจิตมันทรงฌานนะ มันจะเกิดฌานจิต แต่ละชั้นแต่ละชั้นนั้นเกิดซ้ำๆๆๆจำนวนมาก นะอย่างของเราจิตมันวอกแวกนะเดี๋ยวเป็นจิตทางตาเป็นทางหู ทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจเดี๋ยวดีเดี๋ยวชั่วเดี๋ยวสุขเดี๋ยวทุกข์ สารพัดจิตเลยเพราะงั้นจิตแต่ละดวงนะสั้นนิดเดียวอยู่แล้วเราไม่สามารถเห็นว่ามันถูกบีบคั้นได้ แต่คนซึ่งทรงฌานมีฌานจิตมันจะเกิดจิตลักษณะเดิมเนี่ยซ้ำๆๆจำนวนมหาศาลนับไม่ถ้วนนะ เพราะฉะนั้นเวลาจิตมันทรงอยู่อย่างนั้นนานๆนะ ปัญญามันแทงทะลุลงไปโอ้จิต ดวงนี้นะ ที่จริงไม่ใช่ดวงนี้จิตกลุ่มนี้ มันกำลังถูกบีบคั้นให้แตกสลายไป อย่างจิตในปฐมฌาน เกิดเป็นแสนแสนดวงเป็นล้านล้านดวง รวมๆกันอยู่นะเป็นจิตชนิดเดียวกัน กำลังถูกบีบคั้นให้แตกสลายนะ เนี่ยมันเห็นทุกขตาเห็นความเป็นทุกข์ของจิตนะ หรือเราภาวนานะจิตมันมีแต่ความสุขจิตผู้รู้นะมันมีความสุข บางทีมีความสุขอย่างหยาบก็คือมีความรู้สึกสุขเรียกโสมนัส บางทีมีความสุขอย่างละเอียดมันเป็นอุเบกขานะ เนี่ยมันมีความสุข แล้วอยู่ๆภาวนาไปนะตรงสติสมาธิปัญญาเราเพียงพอแก่รอบแล้ว อยู่ๆจิตผู้รู้ที่มีความสุขนั้นพลิกตัวทีเดียวนั้นกลายเป็นบรมทุกข์ไม่ใช่บรมสุขอีกต่อไปแล้ว คนที่จะมีลีลาการอย่างนี้นะเป็นพวกที่ได้ฌานนะ ถ้าเราไม่ได้ฌานจะไม่เห็นอันเนี้ยมันจะไปเห็น